ราศีกันย์ความรักจะเป็นยังไง โอ้ ดูดีครับผม กำลังมีคน กำลังมีเป้าหมายอยู่ กำลังมีคนสนใจอยู่ กำลังเล็งๆอยู่ว่างั้นนะ แต่ยังไม่รู้ว่า เขายังเห็นดีเห็นงามกับเราไหม เขาจะสนใจเราไหม เขาจะลงเอยกับเราไหม และดูแล้วเหมือนประมาณว่า อืม อยากได้มาก มีความต้องการอยากจะเป็นแฟน อยากจะรู้จักสูงมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เราเองเนี่ย เราสนใจเขานะ แต่ตอนนี้หลายๆคนก็มาสนใจเราเยอะเหมือนกัน นะครับผม เรายังอยู่ในโหมดที่ว่า หล่อสวยเลือกได้ ยังไม่สรุป ยังไม่ ยังไม่ เรียกว่า ยังไม่ ปรงตกลง ยังไม่ชัดเจนนะ เราก็ใช้เสน่ห์ของเราไป เรากำลังเลือกอยู่ นะ เรา เรากำลัง เลือกอยู่นะครับผม มีสิทธิ์ไหมเนาะ ความรักรอบนี้เราจะมีสิทธิ์ไหมเนาะ เราจะแห้วไหมเนาะ เพราะว่าเราถึงขั้นแบบใจเราไปแล้วนะ ใจเราข้างใครเขาแล้วนะ เออ ความรู้สึกของเราอะโอนเอ็นไปทาง คนที่เราเล็งไว้แล้วนะครับผม เพราะว่าการเล็งในรอบนี้เหมือน เราให้คะแนนเขาเยอะมาก หมายมั่นปั้นมือคาดหวังอะไรสูงมากนะครับ อืม ทุกอย่าง เอ่อ เราหมายมั่นและคาดหวังสูง ว่า คะแนนจะเข้าข้างเรานะครับผม เราคาดหวังอยู่ว่าคะแนนจะเข้าเข้าข้างเรานะครับผม แต่ เราจะเป็นยังไงต่อล่ะ เราก็ยังเลือก เรายังไม่สรุป เรายังเลือกอยู่นะครับผม สรุป สรุปในสรุปของราศีกันก็คือ ทั้งมีคนสนใจเรา และเราก็ไปสนใจคนอื่น ด้วยนะครับผม คนที่เราเล็ง เขายังไม่รู้ว่าเราจะอะไรยังไงกัน เราก็ ด้วยกันประมาณนี้ แต่ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดของเลือก เล็งไว้หลายๆคน ดูหลายๆคน สรุปเรามีคนมีเสน่ห์นะ มีคนมาจีบเยอะ อืม ขณะเดียวกันเราก็หว่านเสน่ห์ตัวเองด้วยไปจีบเขาเยอะเหมือนกัน มันก็เลยยังไม่จบ ยังก็เลยไม่สรุปนะครับผม ยังอยู่ในช่วง โปรโมตตัวเองอยู่นะครับ ยังโปรโมตตัวเองอยู่ ไม่มีอะไรที่แบบว่า ตื่นเต้นนะครับผม ไม่มีโหมดตื่นเต้น มีแต่โหมด ใสๆ มีแต่โหมดใสๆไปใสๆอยู่ใสๆจีบใสๆเล่นๆขำๆถ้าเล่นด้วยก็เอาทำถ้าถ้าเล่นเนื้อเล่นตัวมากไปก็ ก็ไปคนอื่นต่ออะไรประมาณนี้นะครับ